สวัสดีครับ ก็เป็นเกมล้างตาที่จัดการทั้งล้างทั้งเช็ดเรียบร้อยนะครับ ตาใสแจ๋วเลยงานนี้ จากเกมเสมอ 3-3 ที่คาใจ ก็กลับมาชนะ 3-0 คลีนชีทของอลิซง เกมนี้ถือว่าอลิซงเนี่ยไม่มีข้อผิดพลาด ถ้า มองที่จุดเด่นจริงๆเนี่ย ผมก็มองว่ามาติปนะครับตำแหน่งยืนดีมากๆนะครับ แล้วการอ่านจังหวะคู่ต่อสู้ดีจริงๆ ก็ทำให้ liverpool เนี่ยเก็บคลีนชีทได้แม้ว่าทางฝั่ง เบรนท์ฟอร์ดจะมีโอกาสก็ตามนะครับ ก่อนเกมจะเริ่มเนี่ยก็มีความขลุกขลักจากทีมงานของผู้ตัดสินนะครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ย อุปกรณ์ไม่พร้อม ก็เลยต้องไปจัดการ อุปกรณ์อยู่สักพักหนึ่งแล้วกลับเข้ามาก็ปรากฏว่าอุปกรณ์มันก็ยังไม่โอเคอีกนะครับ โจนาธานมอสก็เลยต้องไปช่วยเซตให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง แล้วก็ ถึงเริ่มคิกออฟ แล้ว รูปเกมเนี่ยช่วงแรกๆก็ดูเหมือนทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ก็ยังพอมีหือมีอืออยู่นะครับ พอผ่านไปสัก 8-9 นาทีเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเกม one way เลย liverpool เนี่ยขึงฝ่ายเดียวเลยนะครับ กดอยู่ข้างเดียว มีโอกาสมากมายเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่รู้สึกเห็นแล้วเนี่ย ก็อดใจหายไม่ได้เหมือนกันนะครับ จังหวะที่ เอเยอร์เนี่ย พุ่งเข้าไป tackle ดิโกโชตา ยิ่งตอนนี้เราขาด นักเตะในแดนหน้าด้วยนะครับ นาที 19 ก็เป็นใบเหลืองของเอเยอร์นะครับ เข้าบอลหนักมากนะครับ ดิโกโชตาลอยเลยนะครับ แล้วก็ นาทีที่ 41 เนี่ยเราก็เห็นลีลาของโจเอลเมสซี่นะครับโจเอลมาติปเหล่านี้แหละนะครับ ลากเลื้อยอย่างกับเมสซี่ เข้าไปยิงนะครับแหมถ้าลูกนี้ยิงเข้าเนี่ย แหมผมต้องเอามาตั้งเป็นหัวคลิปแน่นอน แต่ก็ลูกนี้ยิงเบาเหลือเกิน ลากอย่างนี้หล่อเลยนะครับ จังหวะยิงเนี่ย ถอนหายใจ แต่ไม่เป็นไรนะครับ แล้ว จาก จังหวะที่กดต่อเนื่องแล้วเราก็ได้ประตูนะครับ นาทีที่ 44 เป็นลูกตั้งเตะลูกเตะมุมนะครับ liverpool เนี่ย ก็ยังสามารถ รักษาชื่อทีมที่ทำประตูจากลูกตั้งเตะได้มากที่สุดนะครับ ลูกนี้เป็นการทำเข้าประตูด้วยการโหม่งของฟาบินโญ จากจังหวะที่ถูกยื้อยุดฉุดกระชากนะครับ คนที่ดึงก็เป็นเอเยอร์นะครับ ฟาบินโยเนี่ยที่อยู่เสาไกลเนี่ยก็ทั้งที่ถูกดึงนะครับแต่พอแกดึงเสื้อไม่ได้ดึงคอไว้นะครับ ฟาบินโยก็เลย ใช้เฉพาะลำคอนี่แหละครับสะบัดโหม่งเข้าไปลูกนี้เนี่ยเทรนต์เปิดโค้งๆเข้าไป แล้วบอลเนี่ย มันลอยแล้วมันม้วนหนีพี่ยักษ์ของเรานะครับฟันได้ขึ้นสะบัดโขก บอลมันผ่านหัวไปนิดเดียว แล้วที่ตรงนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีนักเตะอยู่กันเยอะเลยปรากฏว่าดิโก้โจต้าเนี่ยก็ถูกล็อกแขนไว้ นะครับบอลมันก็เลยเฉียดผ่านอกดิโก้โชต้า แล้วตกพื้นแล้วก็เด้งไปที่เสาไกล ฟาบินโยเนี่ย ก็โดนเอเยอร์เนี่ยนะครับ ลังไว้ แต่ว่าฟาบินโยเนี่ยก็ยังพอที่จะสะบัดลำตัวท่อนบนได้นะครับก็สะบัดหัวทิ่มบอล เฉียดเสาประตูเข้าไปเรียบร้อย เราก็ได้ประตูนำในนาทีที่ 44 นะครับ แล้วก็ จบครึ่งแรกด้วยการนำ1-0 สัดส่วนการครองบอล 74-26 มีโอกาสยิงถึง 12 ฝั่งเบรนท์ฟอร์ดมีโอกาสยิงแค่2หน liverpool เนี่ย ยิงเข้ากรอบ 5 เป็นประตู1นะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยยิงไม่เข้ากรอบเลยนะครับ เบรนท์ฟอร์ดก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับเอาเซกี้คายอสเนี่ยลงมาในทีที่ 50 แต่แล้วเนี่ย นะครับประตูที่ 2 ก็มาแบบ ไม่คาดฝันจาก นักเตะที่ไม่คาดฝันนะครับนักเตะถ้าเราไปดูในโลกโซเชียลไม่ว่าไปใน Facebook ไม่ว่าจะไปดูในเว็บที่มีการตั้งกระทู้เนี่ยนะครับ นักเตะที่โดนบ่นโดนด่ามากที่สุดก็คือออกซ์นะครับแล้วออกซ์ก็ทำประตูแรกของตัวเองในซีซั่นนี้ได้นะครับ ในทีที่ 69 ลูกนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่เจ้าโรบโบเนี่ยนะครับ ได้บอลไต่ขึ้นมาทางฝั่งซ้าย แล้ว ผู้เล่นของเราเนี่ยนะครับก็เคลื่อนที่เข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วทางเสาไกล ออกซ์ก็ชูมือนะครับแล้วก็เคลื่อนที่มา เจ้าร็อบโบเนี่ยก็เปิดโดยเป้าหมายนี้นะครับตั้งใจเลยนะครับว่าไปที่ออกซ์แน่ๆนะครับแต่ซิกี้คายอสเนี่ยก็พยายามเหนี่ยวนะครับดึง แล้วข้างหน้าเนี่ยก็มีพินน็อกนะครับตัวนี้ สูง194เซนติเมตร แต่ปรากฏว่า พินน็อกโหม่งไม่โดน ออกซ์นะครับโถมเข้าไปหลับหูหลับตานะครับยกแขน นำหน้าด้วยนะครับแต่บอลเนี่ยมันไม่โดนแขน มันมาโดนหัวออกซ์ซึ่งตอร์ปิโดบกพุ่งเข้าไปโหม่งสกี้แคยอสดึงไม่อยู่นะครับก็เป็นประตู ขึ้นนำ2-0แล้วถัดมานะนาทีที่ 77 นะครับ ก็เป็นการมอบของขวัญในวันเกิดให้ทาคุมิ มินามิโนะซึ่งเกิดวันที่ 16 มกราคมพอดีเป๊ะเลยนะครับปี 1995 Takumi Minamino เนี่ยลงไปในสนามเนี่ย ไม่เท่าไหร่เลยนะครับแทนดิโกโชต้าแล้วก็ เป็นจังหวะของการ pressing คนที่เริ่ม pressing ก็เป็นมินามิโนะนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับเฟอร์นันเดสเนี่ย จ่ายบอลให้พินนอก แล้ว Takumi Minamino ก็เข้า press เลย พินนอกเนี่ยด้วยความตกใจก็ปาดบอลคืนเข้ามาในกรอบเขตโทษ แล้วก็ที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีนักเตะในแดนกลาง ก็คือนอกาดนะครับ เข้าไปเพื่อที่จะไปเชื่อมบอลไปช่วย และจังหวะเดียวกันนะครับเจ้าบ๊อบบี้ซึ่งขึ้นชื่อลือชาด้านการ pressing อยู่แล้วนะครับก็ตามเข้าไปติดๆเลยแล้วก็ชิงจังหวะจิ้มบอลได้ พอจิ้มบอลได้บอลมันก็เข้าไปใน พื้นที่ในกรอบ6หลามินามิโนะเนี่ยนะครับอยู่ตรงนั้นพอดีเลยก็แตะคืนมาในจังหวะเดียวเลยนะครับ เจ้าบ๊อบบี้ก็ แตะคืนมินามิโนะอีกรอบหนึ่งมินามิโนะก็ พลิกตัวยิงเข้าประตูไปนะครับก็เป็นลูกที่มอบของขวัญวันเกิดให้ทาคุมิมินามิโนะแล้วก็ liverpool เนี่ย ก็จบด้วยสกอร์ 3-0 นะครับ เป็นชัยชนะแบบ clean sheet แล้วก็ขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูง จำนวนเกมเตะน้อยกว่าจ่าฝูง1เกมนะครับ ห่างมากไม่เป็นไรนะครับก็เกาะไปเรื่อยๆ ที่2ก็ไม่เป็นไร อ่ะทีนี้มาดูเลยดีกว่านะครับนักเตะของเราเนี่ยแต่ละคนฟอร์มเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวให้คะแนนไปเลยดีกว่านะครับ ผู้รักษาประตูอลิซงเกมนี้ผมชอบใจนะครับ ปฏิกิริยาโอเคแล้วก็คู่ต่อสู้เองเนี่ยก็ไม่ได้อันตรายมากมายเพราะสัดส่วนการครองบอลเนี่ย 68-32 นะครับเรามีโอกาสยิง 27 หน ทางฝั่งทีมเยือนนี่มีโอกาส 6 นะครับเข้ากรอบแค่ 1 แล้วก็ไม่เป็นประตูด้วยส่วนเราเนี่ยเข้ากรอบ 13 เป็นประตู 3 นะครับลูกเตะมุมนี้ 9-0 นะครับ มันก็เห็นชัดเจนนะครับว่างานของอลิซงเนี่ยก็ไม่ได้ชุกมากมาย แต่การมาเชื่อมเกมต่างๆของอลิซงเนี่ยผมมองว่าโอเคเลยนะ มีความตื่นตัวแล้วก็พร้อมที่จะเคลื่อนที่ออกมาก็มีจังหวะที่ เหมือนไม่มีอะไรแล้วแกก็ เกี่ยวบอลแล้วเอามันก็คล่อมบอลนะครับแนวรุกของทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็ โฉมเข้าไปพอดีเลยจังหวะนั้นแต่ว่ามันระยะมันห่างนะครับก็พอให้ได้ลุ้นนิดๆนะครับฟอร์มโดยรวมเนี่ยอลิซงเนี่ยก็น่าพอใจนะครับ ผมให้อลิซงไปที่7คะแนนแล้วกันนะครับจริงๆเนี่ย7คะแนนเยอะไปหน่อยแต่ก็โอเคเกมนี้มันชนะเยอะไงนะครับแล้ว clean sheet ด้วยเอาไปแล้วกัน เซนเตอร์ฮาฟเอาเซนเตอร์ฮาฟ2ตัวก่อนเพราะว่าแบ็ก2ข้างเล่นดีเกมนี้นะครับ ฟานไดฟ์ เกมนี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็มีสมาธิดีนะครับ มีบางจังหวะจ่ายลูกที่น้ำหนักอ่อนไปบ้างนิดหน่อยอยู่ครั้งหนึ่งนะครับแต่ภาพโดยรวมฟานไดฟ์โอเคเลยนะครับ เล่นได้น่าพอใจ ก็ฟานไดฟ์เนี่ยผมก็ให้ไป7นะครับแต่ตัวที่ผมประทับใจมากกว่าก็คือจอมาติปนะครับ ในจังหวะที่จำเป็นต้องพาบอลลุยขึ้นไปเนี่ยมาติปเนี่ยก็พาบอลไปได้ดีไปกับตัวได้ดีแล้วก็เข้าไปจนถึงกรอบเขตโทษทั้งที่มีผู้เล่นของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดนี่เยอะเลยนะครับ ในนาทีที่41แต่มาติปเนี่ยยิงลูกนั้นแหมมันป้อแปะซะเหลือเกินแหมตอนลากนี่ ดูเป็นเมสซี่เลยนะครับ จังหวะยิงประตูเนี่ยไม่รู้จะเอาไปเทียบใครดีนะครับไม่น่าเสียดายแต่ จังหวะในการป้องกันประตูเนี่ย สุดยอดจริงๆนะครับ โดยเฉพาะในจังหวะที่เราอะ เกือบๆที่จะเสียประตูนะครับ เอมบูโมเนี่ย เข้าไปเกี่ยวบอลที่อีวานโทนี่นะครับจ่ายบอลให้แล้วก็พลิกตัวยิงเลย มาติปเนี่ยยืนดีมากนะครับลูกนั้นต่อให้ยิงได้เต็มเท้าเนี่ยผมก็มองว่ายังไงก็ไม่เข้านะครับ มันดูหวาดเสียวเท่านั้นเองลูกไม่เข้ากรอบเลยเพราะว่ามาติปเนี่ยอ่านตำแหน่งดีมากรู้อยู่แล้วนะครับว่าคู่ต่อสู้ยิงแน่นะครับก็ยืนกักไว้นะครับผมชอบมากมาติปเกมนี้นะครับผมให้ไป 7.5 นะครับ เจ้าโรโบเกมนี้โอเคเลยแต่ว่าครึ่งแรก วิธีการเล่นและก็การเคลื่อนที่ มันไม่มีตัวทะลุทะลวงที่ จะกระชาก พาบอลหรือวิ่ง สอดเติมที่ว่างเนี่ยเพื่อที่จะไปรับบอล นักเตะสไตล์มาเน่เนี่ย มันไม่มีนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าบอลเนี่ยพอจะขึ้นมันก็ไปไม่สุดนะครับแต่จังหวะ assist เนี่ย ก็เป็นการเปิดแบบ early cross แล้ว เจ้าโรโบเนี่ยก็มองเห็นแล้วนะครับว่าทางด้านไกลเนี่ยนะครับออกซ์ วิ่งหนีตัวประกบตะกี้คายอสเนี่ยหลุดขึ้นมาแล้วนะครับก็วางบอลแบบแม่นเป๊ะเลยนะครับ มันพ้นหัวพินหนอกนักเตะสูง 194 เซนติเมตรเนี่ยมาลงหัวออกซ์พอดีนะครับออกกลับหูลับตาเอาหัวทิ่มบอลเข้าประตูไปนะครับ ผมให้เจ้าโรโบเนี่ยนะครับให้ไป 7.5 เลยนะครับ เกมนี้ อีกคนหนึ่งนะครับแบ็คอีกด้านหนึ่งก็เป็นเจ้าหนูเทรนต์นะครับ เกมนี้เนี่ยมีหลายจังหวะผมหงุดหงิดวิธีการตัดสินใจของเทรนต์แต่ก็มันก็เป็น character ของเทรนต์อีกแหละนะครับจังหวะนี้เทรนต์เล่นเป็นแบ็คที่สไตล์การเคลื่อนที่การเล่นบอลการจ่ายบอลเล่นเหมือนกองกลางนะครับเหมือนนักเตะจอมทัพซะมากกว่า ไม่ค่อยมีวิ่ง overlap ไปจนสุดเส้นหลังแล้วก็เปิดหักเข้ามานะครับไม่ค่อยเห็นรูปแบบนี้ แล้วก็มีจังหวะที่เล่น combo กับเจ้าร็อบโบนะครับเปิด cross สวยเลยนะครับเข้าไปลึกๆเลยนะครับแล้วก็เจ้าร็อบโบเนี่ยก็วิ่งเข้าไปแล้วก็ไปแปะกลับมาแล้วก็แหม เสียดายนะครับลูกนั้นเนี่ยนะครับตัวที่สอดเข้าไปโหม่งเนี่ย มันไม่ได้ประตูนะครับน่าเสียดาย ทั้งคู่เนี่ยประสานงานอย่างดีมากผมว่า 7.5 นะครับเทรนต์ เจ้าร็อบโบก็ไป 7.5 เหมือนกันนะครับ ในแดนกลางเกมนี้โอเคเลยน่าพอใจทุกตัวนะครับ แม้ว่าโอเคนะเคอร์ติสโจนเนี่ย จะดูเป็นเด็กแต่ไอ้ความทุ่มเทเนี่ยไล่ pressing จาก ฟากสนามหนึ่งเนี่ยข้ามมาจนกระทั่งเข้าไปกรอบเขตโทษไป pressing ถึงผู้รักษาประตูทำให้เห็นภาพนึกภาพถึงตอนเจ้าร็อบโบเนี่ยตอนขึ้นมาใหม่ๆแล้ว pressing เข้าไปจนกระทั่งถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ไอ้แบบนี้นะครับคือสิ่งที่อยากเห็นแล้วก็จังหวะที่โชว์สเต็ปเท้าเนี่ยพาบอล เกี่ยวบอลจากริมเส้นนะครับ แต่ทำชิ่ง double pass ซ้ายใส่ขวาขวาซ้ายเนี่ยนะครับแล้วก็หลุดเข้ามาแล้วก็จัดการปั่นโค้งๆคูตินโญ่เนี่ยก็สร้างชื่อจากจังหวะที่ยิงอีลุยชุยแฉกยิงไปเรื่อยนะครับ ยิงจนกระทั่งจับจังหวะได้ผมก็อยากให้เคอร์ติสโจนเนี่ยคิดแบบนี้นะครับมีโอกาสต้องลองบ่อยๆเดี๋ยวมันชำนาญเองนะครับ เพราะฉะนั้นเคอร์ติสโจนในเกมนี้ผมให้ไป7นะครับ แดนกลางอีกคนหนึ่งนะครับก็เป็นฟาบินโญ่เนี่ยเกมนี้เนี่ยนอกจากคุมเกมได้ดีแล้วเนี่ยนะครับ ยังทำประตูได้ด้วยนะครับเกมนี้เนี่ย ฟาบินโญ่เนี่ย ผมให้ man of match นะครับ คือเหลื่อมเจ้าบ๊อบบี้นิดหน่อยนะครับเจ้าบ๊อบบี้แม้ยิงประตูไม่ได้นะแต่ว่าผมชอบนะครับชอบวิธีการเล่นของเจ้าบ๊อบบี้นะครับ ฟาบินโญ่เนี่ยทำหน้าที่ได้สม่ำเสมอมากทั้ง ระหว่างครึ่งแรกกับครึ่งหลังนะครับ ดูไม่หวือหวาแต่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วเมื่อเราต้องการประตูเนี่ยฟาบินโญ่ก็ ทำให้เราได้ประตูเป็นจังหวะทุกอย่างมันลงตัวพอดีนะครับ ก็ยื้อยุดฉุดกระชากกับเอเยอร์นะครับแล้วก็จังหวะนั้นเอเยอร์ก็ล็อกก็เหนียวเสื้อไว้นะครับ เจ้าตัวเนี่ยพอแต่จะสะบัดร่างกายท่อนบนได้ก็สะบัดโขกเข้าประตูไป ผมให้ฟาบินโญ่เนี่ยไปที่8นะครับ แดนกลางอีกคนหนึ่งก็เป็นกัปตันเฮนโด ฟอร์มเกมนี้ก็ชอบนะครับชอบวิธีการเคลื่อนที่แล้วก็สเต็ปเท้ามีจังหวะหนึ่งนะครับที่หลอกคู่ต่อสู้ด้วยการ สลับขาเหมือนจะปาดออกนะครับแล้วก็เกี่ยวบอลหนีเลยนะครับแล้วก็หลุดไปเสียดายนะครับเปิดลึกไปนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามันโค้งแล้วลงหัวเจ้าบ๊อบบี้นี่ลูกนี้ผมจะให้ เฮนโดเนี่ยเป็น man of match เลยครับ ฟอร์มเกมนี้เนี่ยโอเคเลย การเชื่อมเกมก็ทำได้ดีแล้วก็การเข้าไปปิดไปซ้อนทำได้ดี แต่ถ้าเทียบกับฟาบินโญ่เนี่ยผมว่าฟาบินโญ่ดูดีกว่า จังหวะที่เข้าไปช่วยเซฟในเกมรับก็ดีนะครับเกมนี้เนี่ย ถ้าจะให้คะแนนเฮนโดเนี่ยผมให้ได้สบายๆนะครับที่7 7เหลื่อมๆมาถึง 7.5 ได้นะครับเกมนี้ชอบใจเลยนะครับข้างหน้า ดิโก้โชต้าเนี่ยก็พยายามนะครับ เคลื่อนที่ดีนะครับหลายจังหวะแต่ จังหวะ ตัดสินใจเนี่ยผมมองว่าดิโก้โชต้าเนี่ย ถ้าให้ไปยืนไปอยู่ในตำแหน่งที่มันเป็นเป้าเนี่ย ก็จะมีประสิทธิภาพด้านการนำแต่จะมีโอกาสหลายหนเลยนะครับ แต่มันไม่มีโชคอะนะครับมีจังหวะหนึ่งที่เทรนต์เนี่ยนะครับพาบอลตะลุยเข้าไปในกรอบเขตโทษเสร็จแล้วเนี่ยมันกำลังจะเสียบอลแล้วก็จิ้มบอลโดนนิดนึงแล้วบอลเนี่ยมันไปเข้าทางดิโก้โชต้าตัดสินใจยิงเร็วลูกนั้นโอ้โหสวยมากเลยนะครับ แต่มันไม่มีโชคไปชนเสานะครับอีกจังหวะหนึ่งหลุดไปก็ ตัดสินใจไม่ดีลูกนั้นนะถ้าลูกนั้นนี่ตัดสินใจยกเนี่ยผมก็ว่าน่าจะได้ประตูก็พยายาม มีประโยชน์นะครับเล่นดีนะครับ แต่ไม่มีประตู ดิโคโชต้าปรากฏว่าตัวสำรองส่งมากับได้ประตูเลยนะครับดิโคโชต้าผมให้ไป7นะครับ เจ้าบ๊อบบี้นี่ก็เป็นอีกนักเตะคนหนึ่งนะครับที่ฟอร์มโดดเด่นผมให้ 7.5 ไปก่อนเลยนะครับ ในจังหวะที่ มอบของขวัญให้ทาคุมิมินามิโนะเนี่ยแมลูกนั้นชอบมากนะครับ แล้วการ pressing คือครึ่งแรกเนี่ยเองเห็นบทบาทเจ้าบ๊อบบี้ไม่มากแต่เชื่อมเกมดีนะครับ แต่ครึ่งหลังนี่คือบ๊อบบี้แบบที่เราอยากเห็นก็คือ pressing แล้วก็ดอดมาจากมุมอับสายตาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะจังหวะที่นอการเนี่ยเจอจังหวะที่เพื่อนยัดเฝือกมาให้นะครับในกรอบเขตโทษก็คือพินน็อกนะครับ พอโดน pressing เนี่ยก็จ่ายยัดเข้ามานอกกาดพอเข้าไปยังไม่ทันจะแตะบอลได้ดีเลยครับเจ้าบ๊อบบี้ก็พุ่งเข้ามาจิ้มบอลแล้วก็บอลมัน กระดอนเข้าไปหาทาคุมิมินามิโนะก็เบิ้ลคืนมาเลยนะครับ แล้วก็เจ้าบ๊อบบี้พอบอลกลับมาถึงตัวเองแทนที่จะยิงเนี่ยก็ แปะคืนทาคุมิมินามิโนะให้ยิงง่ายๆเข้าไปนะครับชอบมากนะครับผมให้ 7.5 เกือบเกือบ8นะครับ อีกคนหนึ่งนะครับออกซ์นะครับนักเตะที่ถูกยี้ ครึ่งแรกเนี่ยตำแหน่งยืนผมไม่ชอบนะครับก็คือจมไปใน กลุ่ม แนวรับของทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ด แล้วมันถูกกลืนการเคลื่อนที่ของเจ้าตัวเนี่ย ครึ่งแรกไม่ค่อยดี นานๆก็จะโผล่ออกมาช่วยนะครับแล้วหลายจังหวะตัดสินใจช้าไปครึ่งจังหวะนะครับ จังหวะที่จะ แตะบอลฝากเพื่อนหรืออะไรเนี่ยนะครับมันไปแตะในจังหวะที่มันโจนตัวกันไปนะครับมันก็เลยทำให้บอลที่จะต่อไปถึงคนอื่นเนี่ยมัน ไม่เกิดขึ้น แต่ว่าไอ้ประตูที่ทำได้เนี่ยที่พุ่งไปโหม่งลูกนั้นเนี่ยนะครับมันเห็นตั้งแต่การส่งสัญญาณเจ้าโรบโบเงยหน้ามองแล้วก็เปิดมาเนี่ยเจ้าตัวเคลื่อนที่ได้ดีลูกนั้นแม้ว่าหลับหูหลับตามงเนี่ยมันก็ควรจะได้เครดิตนะครับ เล่นดีกว่าเท่าที่เคยดูนะครับก็มีหลายจังหวะที่ตัดสินใจมันไม่ถูกใจนักนะครับ แต่ ก็ไม่มีอะไรที่ให้หงุดหงิดมากมาย ก็ถือว่าโอเคผ่าน ตามเกณฑ์นะครับ ผมให้ไปที่7ได้นะครับ มาดูตัวสำรองนะครับทาคุเมะมินามิโนะนี่ก็โอเคเลยนะครับก็ลงไปเนี่ยไม่กี่นาทีก็ได้ประตูเลยนะครับแล้วก็การ pressing ของเจ้าตัวเนี่ยแล้วทำประตูได้ด้วยนะครับมินามิโนะเนี่ยผมให้ไปที่ 6.5 นะครับ ตัวสำรองที่ส่งลงไปเนี่ยก็มีเจมส์มิลเนอร์นะครับก็ไม่ทำให้รูปเกม drop นะครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่เจ้าหนูไคเดกอร์ดอนเนี่ยก็ได้ลงสนามด้วยนะครับทั้งสองคนนี้ผมให้ไป6จังหวะแบบนี้นะครับมันเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เด็กๆเนี่ยจะได้ลงสนามครับท่ามกลางบรรยากาศเกมพรีเมียร์ลีกซึ่ง มันเป็นอะไรที่มัน grand มากสำหรับเด็กคนหนึ่งนะครับเด็กที่ดึงมาจากดาร์บี้เคาน์ตี้ และตอนนี้เนี่ยนะครับก็เป็นความหวัง คนหนึ่งของ ทีม liverpool นะครับก็น่าจะเป็นเพชรเม็ดงาม ก็มาดูกันว่าเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยจะ พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้แค่ไหนแต่ดูมีแววนะครับดูจังหวะการเคลื่อนที่การเล่นนะครับแต่การเบียดเสียดสีเนี่ยรูปร่างยังบางไปนิดนึงนะครับ เบียดกับพินน็อกเนี่ยโดนเบียดโดนเข็นเนี่ยนะครับเข็นเขาไม่ออกนะครับเขาเข็นเบาๆตัวเองก็หลุดไปเลยนะครับก็มีนะครับแต่โอเค น่าพอใจนะครับเกมนี้ กลับมาเป็นรองจ่าฝูงและจำนวนเกมน้อยกว่าเชลซีด้วยนะครับ ตอนนี้ <coughs> ให้ความหวังที่จะไปไล่แซงแมนซิตี้เนี่ยทำใจเหอะนะครับแมนซิตี้เนี่ยมีโครงสร้างนักเตะที่มันเหนือกว่าทุกทีมอยู่แล้วนะครับ ก็โอเคทีม ชุดนี้นะครับส่วนใหญ่จะได้ลงใน เลข 2 ของคาราบาวครับนะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ